สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านหลายสดับในเรื่องธรรมวิภาคเป็นคำสอนที่สมเด็จกรมัญญาวชิรยานเมรุรถทรงเรียบเรียงไว้จากพระไตรปิฎกคัดอาธรรมมาเป็นข้อขอเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ ก็จะพูดในหมดขั้ข้อสต่อไปเพราะใกล้จะจบหมดนี้ท่านเรียกว่าบุญญกริยาวัตถุมีสมอย่างท่านแปลคำกริยาบุญกริยาวัตถุว่า,า,ยา,ยาวอย่างนี้สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญเรียกว่าบุญกริยาวัตถุ ทั้งกล่าวไว้โดยย่อมมีสามอย่างแต่ความจริงบุญกิริยาวัตถุนี่เต็มทั้งหมดเป็นสิบอย่างแต่นี่เป็นเรื่องข้อหมดสามก็เรียกว่าท่านมาเรียงไว้สามอย่างดีข้อหนึ่งทานละไมบุญสําเร็จในการบริจาคทานสองศีลละไมบุญสําสเร็จในการรักษาศีล สามภาวนาใหม่บุญสำเร็จการเจริญภาวนาเป็นนั้นว่าบุญนี้จะสำเร็จด้วยการสามอย่างคำว่าบุญแปลว่าความสุขก็ได้คำว่าบุญนี้แปลว่าเย็นก็ได้ เพราะว่าอาการใดที่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขอาการนั้นทำให้เรามีความร่มเย็นหรือความเยือกเยน็นคำว่าบุญสำเจรนตการบริจาคทานนั่นหมายที่ว่าความสุขที่พึงจะเราจะพึงได้นั้นอาศัยการให้ทานเป็นสำคัญเพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานนี้เคยพูดมาแล้วว่าทานเป็นปัจจัยแห่งการสร้างมิตร ทานเป็นเครื่องทำลายศัตรูแต่้ว่าอย่าลืมนะสำหรับคนที่เกิดมาจากอบายภูมินี่ให้ทานเท่าไรก็ไม่รู้จักคนคนเพราะสันดานเขาเกิดมาเพื่อเนรคุณคนคนประเภทนี้เรายกไปตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีพระมหากุณาทิคุณกับระเทวทัต พระเทวทัตนี่ถ้าจะเทียบกับสัตว์ดิรกาชานันผมว่าเราเลี้ยงสัตว์ดิรกชันดีกว่าเลี้ยงพระเทวทัตแต่เดยว,ว่าองค์สมเด็จพระส,สัสรร์ก็ไม่ทรงเว้นในการสงเคราะห์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจะได้บุญจริงๆเราไม่ได้ให้ผวังผลตอบแทน เหตุการให้ทานนี้มันมีผลยุสองอย่างคือหนึ่งการให้เพื่อหวังกันในการสงเคราะห์สงเคราะห์แล้วเพื่อหวังเมื่อเราสงเคราะห์เขาเราต้องการให้เขาตอบสนองอย่างนี้เป็นกิริยาที่ให้ทานหวังผลตอบแทนจัดว่าเป็นทานบาร,รมีเบื้องตนสำหรับคนที่มีความปัญญาอย่างอ่อน ปัญญาอ่อนแลวปัญญาแข็งก็ไม่รู้น่าจะเรียกว่าปัญญาแข็งมันโอนไม่ลงการกระทำอย่างนี้เป็นผลเพื่ออย่างบอกว่าเราให้เขาข็ายาให้เขาให้เราบ้างเหมือนกับเราไหว้เขาก็ต้องการให้เขาไหวเรา การให้อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการให้ที่ไม่ถูกต้องตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อย่างดีจัดว่ายังมีจิตน้อมปันในความดีแต่ถ้าว่าผนร้ายมันตามมาทีหลังเมื่อเขามีความขัดข้องเราให้เขาแต่พอเรายากจนข,นขึ้นมาบ้างเขามาให้เราเราโกรธตัวน,นี้ชั่ว อย่าไปทําอย่างนั้นที่แรกเราสร้างความเป็นมิตรถ้าเราโกรธเขาเราก็สร้างความเป็นศัตรูอันนี้ไม่ดียังไม่ตรงกับความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอนว่าบุญมันผสมบาปทางที่ดีเราก็ให้เพื่อการสงเคราะห์โดยตรงหวังว่าเขาไม่มีเขามีทุกข เราให้เขาเพื่อความสุขเขาจะสนองความสุขกับเราหรือไม่ในวันหน้าเป็นเรื่องของเขาถือว่าการให้เป็นความดีสำหรับเราอย่างนี้ทั้งเขาทั้งเราจะมีความสุขในเมื่อเราไม่มีเขาไม่ให้เราก็ไม่ไปรบกวนไม่ทวงบุญทองครงคุณไม่วามาให้แล้วก็แล้วไป ให้เขายังเขาตั้งตัวได้เป็นคนรวย <c oughs> ถึงเวลาที่เราจนเขาไม่ช่วยเราเราก็ไม่โกรธเขาเขาก็คงไม่โกรธเราเหมือนกันอนีนี้การให้อย่างนี้จัดว่าเป็นสังหาวัตถุถ้าคิดอย่างนี้ก็เป็นบุญในด้านกามาวาจรสวรรค์ แต่ว่าถ้า,ารมตั้งมั่นไว้จริงๆว่าเราต้องการยาสงเคราะห์คนที่มีความทุกข์ให้มีความสุขจงจิตทรงตัวอย่างนี้จัดเป็นทานไม่จากานุสติกรรมฐานเป็นพรหมตายแล้วเป็นพรหมได้ที่ผมสอนนี่ถอนแนวปฏิบัติในขดับถ้าก็สอนแบบนักธรรมตรีเขาไม่สอนกันแบบนี้นี่เป็นนัก,กสังคมธรรมตรี ถ้าการจะให้ให้ดีแล้วก็ให้ได้ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือเป็นการให้เพื่อหวังการสงเคราะห์เขาให้มีความสุขและก็เราคิดว่าการให้นี้เป็นการตัดโลภความโลภที่มีในจิตเราให้เราเราไม่คิดว่าเขาจะตอบสนองหรือไม่ต้องการอย่างเดียวเมื่อเขามีความสุขเมื่อไรเรามีความพอใจ ในการให้แต่ละคราก็ถือว่าความโลภในใจของเรานี่มาสลายตัวไปเสร็จแล้วหมดขึ้นชื่อว่าการอยากโกงไม่มีการแสวงหาทรัพย์สินมีในเราตต่จิตเราจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในทรัพย์สินมันยันได้มากมันยันได้น้อยเป็นบริการใดเราพอใจเท่านั้น และก็มีความรู้สึกว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้คนที่ก็มีมาก่อนเราเขาหามาไว้เขาตายไปหมดทุกคนที่ตายไปแล้วไม่มีใครมีโอกาสจะแบกทรัพย์สินไปได้แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ตราบใดเราก็ต้องหามาเพื่อใช้เพื่อสอยตามที่อัตภาพต้องการแต่จิตใจของเรานั้นมีความชื่ออนบานบานิวรณิโลภความโลภของเราสลายไปเสียแล้ว อย่างนี้สมกับเจตนาที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่ทรงสแสวงหาพระโพธิญาณมาทั้งเสียสงไขกับแสงกลับสมเด็จพระสงค์สวัสดิโสภาคต้องการให้เรามีความรู้สึกอย่างนี้ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ได้ครบทนบฏิบูรณ์เมีอาการทรงตัว ก็ชื่อว่าเราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานก้าวแรกมีอยู่สามก้าวเท่านั้นที่เราจะเข้าถึงข้อดีสองสีเราใหม่บุญสำเรในการรักษาศินว่าการอันดับต่ำถึงศินอาถึงศินห้าสินห้านี่คำว่าสีนนี่ก็แปลว่าปกติ แปลว่าปกติก็ได้แปลว่าตัดก็ได้ที่แปลว่าปกติก็หมายความว่าคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกตามปกติแล้วมีความต้องการเสมอกันในในสินในข้อสินห้าประการคือไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตมาประทุษร้าชีวิตร่างกายไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยยืแออย่งทรัพย์สิน ไม่ต้องการให้ใครมาแย่งความรักไม่ต้องการความวาจาเท็จวาจาหยาบวาจาส่อเสียดและวาจาเพื่อเจอไรประโยชน์และก็ไม่ต้องการความเป็นบ้านี่เป็นอันว่าศีลที่แปลว่าปกติเพราะว่าสัตว์ทั้งหมดคนทั้งหมดเรากับเขา,เขามีความรู้สึกเสมอกันเป็นปกติ โดยปกติแล้วต้องการอย่างนี้เสมอกันตอนนี้นศีลแปลว่าวตัดก็ชื่อว่าเป็นศีลแปลว่าตัดขึ้นได้กับการตัดความโหดร้ายคือใจร้ายมือไวัวใจเร็วพูดปดหมดสติคือตัดอาการชั่วห้าประการในการตัดอาร,อรมณ์โหดร้ายในจิตตัดมือไวัว ตัดใจเร็วตัดพูดปดตัดหมดสติคำว่าโหดร้ายก็หมายว่าคิดจะประทุษร้ายบุคคลอื่นมือไว้ก็คิดก็หมายถึงว่าบุคคลที่คิดจะโคจะโกงเขายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาใจเร็วก็หมายถึงว่ารักไม่เรือกหลูกเขาเมียใครก็ช่าง ฉันชอบใจแล้วฉันต้องการต้องการให้มันได้ตามความประสงค์พูดปลดคือหมายความหมายความพูดมาตรงกับความจริงตัดทิ้งไปตัดความหมดสติคือความเป็นบ้าโดยการเดื่มสุราดเมรัยนี่เป็นอันวา่าศีลนี่แปลว่าปกติก็ได้แปลว่าตัดก็ได้ความหมายเป็นอย่างนี้สำหรับของผม แต่ว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจะตีความหมายไปยังไงเป็นเรื่องของเขาผมไม่ไม่สนใจแต่ธรรมะของผมนี่บางทีเขาหาบ้าบ้าบบมีพระราชาคณะองค์หนึ่งอยู่ตรงภาคไหนผมไม่บอกมีญาติโยมบอกว่าธรรมะของไอฤาษีดิ่งดำนี่มันธรรมะบ้าบ้าบบแต่ความจริงการบ้าอย่างนี้ผมก็อยากบ้ามานานแล้ว ตรงนั้นท่านก็บ้าไปอย่างหนึ่งผมก็บ้าผมไปอย่างหนึ่งสำหรับศีลนี่ในขั้นปุถุชนเราก็รักษากันเพียงว่ากันอย่าโลนรกเท่านั้นเองปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสเขารักษาศีลเป็นปกติไม่ได้ดีไม่ดีจะเห็นว่าวันพระหนึ่งเข้ามาสมาทานกันครั้งหนึ่ง แล้วก็วันพระหนึ่งช่วเวลาเจ็ดวันและแปดวันเขาไม่ได้รักษากันครบดีไม่ดีจะเพราะวันพระนั่นแหละพอสมาทานสิลแล้วสิ่งก็ไหลหายไปเลยไม่ทันจะลุกจากศาลาวัดไม่ทันจะพรนพ้นจากหน้าพระสงฆ์สิงก็ไม่เหลืออย่างนี้เป็นเรื่องครับปุถุชนสมาทานโกหกตนเอง หรือว่าสมาทานเป็นพิธีจะเห็นว่าในงานต่างๆที่เราไปเขายกมือไหว้เป็นพิธีเขาสมาทานสิงกันเป็นพิธีแล้วดีไม่ดีก่อนหน้าสมาทานสิงเขากินเหล้ากันเป็นพิธีแล้วก็สมาทานสิงเป็นพิธีแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ลงนรกทั้งหมด เรื่องของปุถุชนเอาความมั่นคงในศีลไม่ได้ถ้าเรียกว่าประเภทสมาทานศีลแบบลิงหลอกเจ้าไม่ได้ความนี่ศีลที่เราต้องการสมาทานจริงๆทำยังไงต้องดูระดับของท่านผู้เข้าถึงไตรสรณาคมท่านที่เข้าถึงไตรสรณาคมคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในประธรรมเคารพในพระสงฆ์ ท่านทรงศีลห้าบริสุทธิ์แต่ว่าจิตของท่านด้านไปนิดหนึ่งท่านพมาทานศีลเพื่อหวังการม,มาวาจรสวรรค์เป็นสำคัญคิดจะว่าถ้าเรามีศีลและไม่ตกนรกเท่านี้เป็นพอถ้าทรงศีลแบบนี้ชีวจิตขั้นอยู่ในขั้นกาม,มาวาจรสวรรค์ถ้าจะเรียกเป็นศีรานุสติกรรมฐาน ก็เป็นเพียงขั้นขานิกะสมาธิหรืออุปจาระสมาธิความมั่นคงยังไม่พอแต่ว่าทํากำลังจิตของท่านให้บริสุทธิ์มีความมุ่งมั่นผูกมัดอยู่ในศีลให้เป็นเอกคตารมโดยนิยมและรักษาศีลเป็นชานคำว่ามีศีลเป็นชานก็หมายความว่า เราจะไม่ยอมให้สิลขาดเด็กขาดสินนี้เราจะไม่ยอมให้บกพร่องทรงอารมณ์ให้เป็นปกติการเคลื่อนไหวทุกอย่างเราจะคุมอารมณ์ของสินเป็นปกติไม่ยอมให้ศีลนี่มันขาดจากจิตของเราอย่างนี้เชื่อว่าเป็นผู้ทรงศีลานุสติกรรมฐานเป็นอะไรเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นพระสกิทาคามีอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าไบายภูมิทั้งสี่คือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตวัสดรกายสติรชานไม่มีผลผลนี้อ่ะไบยภูมิไม่มีสําหรับผู้ทรงศีลแบบนี้นี่ว่ายกันเฉพาะศีลห้านะถ้าว่าท่านผู้ใดสาม,มารถทรงศีลแปดได้เป็นปกติท่านผู้นั้นมีปัจจัยจะได้พระนาคามีในปัจจุบัน เนยก็ได้โดยรวดเร็วสำหรับพิสุทธ์สมณีนอ,อย่าไปมุ่งสินห้าอย่าไปมุ่งสินแปดต้องมุ่งสินตามที่ท่านท่งไว้ถ้าท่านสามารถท่งสินของท่านไ้ได้เป็นปกติรักสินดีกว่ารักชีวิตสิงขาดไม่ดีตัวตายดีกว่าสิงขาด ทรงสินเป็นสรณะอย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านทรงความเป็นประสูดาบันมันก็เป็นของไม่ยากผมไม่เห็นจะมีอะไรยากท่านผู้ใดมีศินบริสุทธิ์ท่านผู้นั้นก็เป็นผู้ขาดจากวิปฏิสาษัยคือความเดือดร้อน คนที่มีศีลบริสุทธิ์พระที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีท่านผู้ใดมีความเดือดร้อนอย่าลืมว่าศีลที่จะมาได้เพราะอำนาจพราะมีหันสีตัวนำจริงๆก็คือไม่ตายความรักกรุณาความสงสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลพระศีลเนรต้องควบด้วยสติกับสมบัมปชัญญะด้วยต้องมีสติสมบูรณ์สมัมปชัญญะสมบูรณ์ นะทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจริงๆใช้ปัญญาให้สมควรแก่เหตุใช้ปัญญาพิจารณาชื่อจารนา,ายไข่คนในสิขาบทที่เราจะพึงปฏิบัติอย่างนี้จริงจะว่าเป็นผู้ทรงสิ่งครบถนเพราะว่าสิขาบทของเรามากกว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาสสำหรับสินตัวนี้น,นี่ไปนิพพานได้ไหม ความจริงทานตัวเดียวทานนาำไมบนสมเด็จการบริจาคทานเข้าไปวิิพานได้เมื่อเรามีทานเป็นจาคะเสียสละทั้งหมดเมื่อมันตัดความโลภเส้นได้แล้วมันก็ตัดทุกอย่างความโลภจะตัดได้เพราะอาศัยเมตตากับกรุณาเราจะให้ทานได้เราต้องมีความรักมีความสงสารเมื่อความรักความสงสารมันมากขึ้น ให้ตัวความโกรธมันก็หายไปเมื่อความโกรธหายไปความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงมันจะอยู่ใครมันก็พังไปด้วยความจริงทานนามัยมอย่างเดียวก็ไปนิพพานได้มาศีน้ำาหม่ศีน้ำาหมจะมีได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสารมูทุตาจิตอ่อนโยนทานก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช้ยแย่กันอุเบกขาความบางเฉยเฉยต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรคหมายความใครเขาจะมาย่วเราให้สินขาดเราไม่ยอมเราเฉยตัวเฉยตัวนี้เป็นอุเบกขาโมเบคขาทรงตัวเข้ามานานๆมันก็เป็นสังขารปีขาอยาณคือมันชินจากความวางเฉยด้วยการระงับอารมณ์ที่ไม่ทำลายศิน นัก่านักฆ่าอารมณ์อย่างนี้มันก็เฉยในขันห้าคิดว่าตายก็ช่างมันแกก็ช่างมันป่วยก็ช่างมันอะไรมันจะสลายตัวไปก็ช่างมันของรักของชอบใจมันจะพังมันจะตายก็ช่างมันมันเป็นของธรรมดาถ้าลงช่างมันอย่างนี้ก็เป็นพระอรหันนิพพานนี่แค่ศีลตัวเดียวก็ปานิพานได้ สำหรับมาภาวนาใหม่บุญสมเด็จการภาวนาจะเดินภาวนาให้ภาวนานี้ก็คือตัวคิดภาวนาที่เราเรียกว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆอันนี้ไม่ใช่ภาวนาในที่นี้ภาวนาในที่นี้ครับเราว่าเจริญคำว่าเจริญคือทำปัญญาให้มันเจริญ ไอ้มุ่งมันตัวไอโลภความโลภเนี่ยมันดีแล้วมันเร็วราคะความกำนัดยินดีนี่ในเพศมันดีแล้วมันเร็วดูแล้วมันเร็วจริงๆไอคนเราอยู่คนเดียวมันก็เป็นทุกข์เจอกินก็ต้องหากินทุกวันสูญเสียทรัพย์สินบริการกินสูญเสียทรัพย์สินบริการแต่งกาย สูญเสียทรัพย์สินเป็นสถานที่อยู่สูญเสียทรัพย์สินบริการรักษากายไม่ป่วยไขย้ไม่สมบายสูญเสียทรัพย์สินเศรษกิจการต่างๆตามภาวะของโลกมันไม่มีอะไรเป็นสุขสักนิดนี่แค่คนเดียวมันยังเป็นทุกข์อย่างนี้แล้วก็ถ้าเรามีปัญญาดีสักนิด ใช้ปัญญาเสั่หน่อยการสแสวงหาคู่ครองมันเพื่อประโยชน์อะไรมันด้วยความกำหนัดในการสัมผัสเล็กน้อยเท่านั้นเองไอ้รถแหงการสัมผัสสิ่งกันอะไรกันมันมีรถมีชาติตรงไหนเราต้องการคนสวยเราต้องการคนแข็งแรงมีร่างกายสมบูรณ์แล้ใครคนไหนที่มันสวยมันสมบูรณ์ทรงตัวบ้าง เขาแก่ให้เป็นตัวอย่างเขาทุกข์ให้เป็นตัวอย่างคนเดียวก็ทุกข์หาคู่ครองก็มาก็เพิ่มทุกข์ในที่สุดมีลูกมีหลานมันก็ทุกข์มากเละเทอะไมาได้ความตายด้วยกันทั้งหมดเอาของสุขรกเข้าไปกกของสุขรกมันก็เพิ่มความสุขรกเอาทุกข์เข้าไปรวงก็ทุกข์มันก็บวกทุกข์คนทุกข์ คนที่สุดก็ตายด้วยกันมีประโยชน์อะไรมาโลภะความโลภแบกกันไปสิท่านมหาเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ยตายแล้วไม่ต่างกับสุนัขเพราะอะไรสุนัขตายแล้วมันเน่าเศรษฐีใหญ่ที่มั่งมีทรัพย์ตายแล้วก็ไม่ต่างกับสุนัขความจริงสุนัขตายดีกว่าไม่เปลืองเงินเปลืองทอง ไม่ลำบากชาวบ้านชาวเมืองแต่คนตายนี่สิ้นเปลืองมากพิธีกรรมมันมากมันจะเกิดประโยชน์อะไรตายแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีไว้มันก็ไม่ตามเราแลนนี่ถ้าเราจะเมาในร่างกายร่างกายเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มีสภาวะที่ทำให้เราทรงตัวมองดูร่างกายหาความสุขจากร่างกายสักชิ้นหนึ่งนิดหนึ่งมันมีหรือเปล่า ร่างกายเป็นโลกันิทางเป็นรังของโคเพระพุทธเจ้าทวายอย่างนั้นปาพังคุณนังมันจะต้องเปอยเน่าไปธรรมดาพระพุทธเจ้าทวายอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านโง่และลงงงท่านฉลาดถ้าท่านโง่ท่านก็พูดผิดท่านฉลาดท่านก็พูดถูกพระพุทธเจ้าทรงเคยแต่กับภาษาีนบท ถึงธรรมบามรายการเวลานั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานมีบรรดาพระสงฆ์ประชุมกันหลายหมืน่นรูปสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาข้อหนึ่งพอจบรงทรงตรถามภาษาลีบุตวรวาสาลีบุตรตดูก่อนสาลีบุตร ถ้อยคำที่ตถาคตพูดนี้เธอเชื่อไหมพระสารีบุตรกราบทูลว่ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะเพียงเท่านี้บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นปุถุชนสำหรัะมะพระอริยเจ้าท่านทราบท่านเฉยบรรดาพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็คือหาหาว่าพระสารีบุตรญิงเยอะจริง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นอัารสาวกมีปัญญาเลิศประเสริฐกลับคิดขบถทรยศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าจึงทรงยกพระหัตถ์ตัดว,ว่าพักก่อนเดี๋ยวก่อนสิคุณถามเหตุถามผลของเขาเสียก,ก่อนแล้วสมเด็จพระจินวรจึงทรงตัดประกับภาษาลีบทว่าสาลีบุตตะดูก่อนสาลีบุตร ที่เธอว่าเธอไม่เชื่อนะ่ะเธอมีเหตุผลยังไงพระสารีบุตรก็กราบทูลสมเด็จพระจอมไตรว่าที่ข้าพระพุทธเจ้ากล่าวว่ายังไม่เชื่อก่อนเมื่อฟังแล้วต้องเอาพระธรรมคาส,สอนสอนเขาสสมเด็จพระชินวรวนไปลองประพฤติธปฏิบัติก่อนถ้าหากว่ามีผลจริงตามนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงจะเชื่อถ้าไม่มีผลจริงข้าพ,พเจ้าไม่เชื่อ พระพุทธเจ้ายกมือกันสาธุพนมมือขึ้นเหนือทิศว่าสาธุสาธุสาธุดีแล้วดีแล้วดีแล้วสารีบุตรพูดถูกคำสอนของตถาคตนี่ใครฟังแล้วก็เชื่อเลยจัดว่าเป็นอธิโมกขะถัศาน้อมใจเชื่อตถาคตมนิยมตถาคตนิยมศรัทธ,ธาที่สัมยุญวิทญ,ญาคำว่าสัมยุญแปลว่าประกอบ คือไม่เชื่อก่อนจะเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนจะเชื่อเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ้าพิจารณาเห็นมาตรงตามความเป็นจริงถ้าเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นก็ยังไม่ควรเชื่อนำไปใคร่ควรวญและปฏิบัติตามถ้าเห็นว่ามีผลตามนั้นจริงค่อยเชื่อฉะนั้นขอบนรดาวิสุทธิสท่านหลายจงทำตามนั้นนี่เป็นว่าพระพุทธเจ้าก,กับภาษานี้บทท่านรู้กัน พระเรานั้นรู้ไม่ทันเป็นอันว่าภาวนาใหม่นี้ก็เช่นเดียวกันเราใช้คำเพียภาวนาคือใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลทั้งรายคะความกำหนัดกินดีโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงว่ามันมีจิตตรงเป็นปัใจจัยให้ความสุขหรือความทุกข ถ้าเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ก็รีบตัดตัดด้วยอะไรตัดด้วยศีลสมาธิปัญญาหรือว่าตัดด้ทันการให้ทำลายความโลภให้หมดไปจากจิตตัดด้วยศีลคือทำลายความโกรธให้หมดไปตัดด้วยปัญญาใหญ่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่สนใจในร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจในร่างกายของมงคลอื่นด้วยไม่สนใจในวัตถุธาตต่างๆจิตมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์อรบรรดาท่านางหลายวันนี้ว่ากันบุญยกริยาวัตถุสามประการเพียงแค่เพลงเดียวก็หมดเวลาสําหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดพิพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดบรรดเรรันดาตันพุทธศาสนิกชนผู้ฟังและคิดตามใช้ปัญญาตามทุกท่านสวัสดี